ตื่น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 พระอาทิตย์ขึ้นแล้ว ที่ ผาหัวนาคครับ โอ้โหพร้อมกันว่า วิวซัน เริ่มเลยครับ เป็ดกำลังจะหมดเหลือหนึ่งเปอร์เซ็นต์ สวัสดีตอนเช้าครับวันนี้ก็ ตื่นเช้าเป็นเวลาหกโมงสี่สิบนะครับ อยู่ที่ ผาหัวนาคครับ อุณหภูมิตอนนี้ก็ สิบหกองศาหนาว เราจะไปชมพระอาทิตย์ขึ้นตอนเช้ากันนะครับแต่ เพื่อนไม่มีใครตื่นเลย แต่ตอนนี้เราก็กางเต็นท์อยู่ที่ ลานกางเต็นท์ ต้นดงสนครับ โอ้สวย มาก แต่ก็หนาวมาก หนาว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  บรรยากาศดีมาก เราจะพาไปดู พระอาทิตย์ขึ้นตอนเช้ากันนะครับ โห คนพร้อมกันว่า วิลสัน ดู YouTube มากเกินไปครับ โหสวยมาก ก็ถ่ายรูปครับ
Took the highs with the lows, I now I'm living my life and I'm doing just fine. Had a moment I didn't know I now I'm taking my time and I'm doing just fine. Behind these doors,
รอดู อุณหภูมิเมื่อกี้นี้ดูล่าสุดสิบสี่องศา หนาว
whenever I'm getting stressed out,
ไป เดินชมวิวกัน
yeah, yeah. Yeah, I know I got my problems, but I don't see what's wrong with them. Cause I'm taking my time, yeah, I ain't perfect. You can tell me That I'm crazy.
ตื่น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 พระอาทิตย์ขึ้นแล้ว ตื่นตื่นตื่น สรุปก็ไม่มีใครตื่น พระอาทิตย์ขึ้นแล้ว ว้าว สวยมาก ไปดูกันครับ ดูพระอาทิตย์เสร็จแล้วตอนนี้เราก็ กำลังจะเดิน ไปดูจุดชมวิว ก็ห่างจากที่พักประมาณ ห้าร้อยเมตร แต่ รับรองว่าสวย อยู่คนเดียวอีกแล้วครับ นี่แหละครับชีวิตคนโสด หนาว ไปเจอกันอยู่ที่จุดชมวิวนะครับ โกโก้ โกโก้ เหนื่อยเหลือเกินไปทางมา
There's no way I can save me. I really wanna try, but nothing gonna make me to feel myself alive. 'Cause it's easy to be
เริ่มมีอาการท้อแล้ว
I don't wanna feel my mental broken.
สู้ครับ
Let me alone. I don't wanna play your games, you got me no night. Don't need someone broken heart, don't get in my mind. Your love is toxic, toxic, sweetly poison, sweet lies. Toxic, toxic, it's not just a rebound. I wanna run, but you keep me so tight. Your love is toxic.
เราก็เดินถึงจุดชมวิว แล้วเราจะชมทิวทัศน์นะครับ แต่ก็อาจจะได้นิดหน่อย เราจะมาสูงแต่ไม่มีคนถ่ายรูปให้ ไม่ตื่น แต่อากาศดีมาก
I'll imagine we fell in love on up under moonlight skies with you. I think I'll picture us, you with the waves, the ocean's colors on your face. I'll leave my heart with your air, so let me fly with you. Will you be forever?
With me.
แต่อย่างน้อยก็ทำให้รู้ว่าคนอย่างฉันก็มีหัวใจ ไม่ยอมรับทุกโชคชะตาที่ใครขีดไว้ หากชีวิตนี้สิ้นสลายให้ลมสุดท้ายนำพาฉันไป สู่จุดหมายเส้นทางสุดท้ายที่ไกล แสนไกล หัวใจของเราเสรี
จริงๆผ้าผืนนี้ ไม่ใช่ผ้าผม ขโมยเพื่อนมา ใช้คำว่าสวยอย่างเดียวไม่ได้ต้องใช้คำว่าคุ้ม แต่ว่า ไม่ได้อะ ไม่คนถ่ายรูปเลย โอ้
If I had to live my life without you near me, the days would all be empty. The nights would seem so long. With you I see forever oh so clearly. I might have been in love before, but it never felt this strong. Our dreams are young and we both know they'll take us where we want to go. Hold me now, touch me now. I don't want to live without you. Nothing's gonna change my love for you. You ought to know by now how much.
เราก็ลงมาจากจุดถ่ายรูปแล้ว กำลังจะกลับแต่ เจออุปสรรคก็คือ แบตกำลังจะหมดเหลือหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ถ้า หายไปโปรดรู้ว่าแบตหมด บ๊ายบายสวยๆบ๊ายบาย ไปเจอกันใหม่ว่า อี พี หน้าเราจะไปที่ไหนแต่ ตอนนี้ขอเดินกลับก่อน เหนื่อยมาก แบตหมดแล้วนะครับบ๊ายบาย หนึ่งเปอร์เซ็นต์บ๊ายบาย